รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยครับรายการที่หยิบเอาเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยมาฝากคุณผู้ชมครับวันนี้ครับจะพาไปดูอีกหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยที่จังหวัดลำปางครับเป็นบ้านที่มีอายุกว่าร้อยปี บ้านที่นี่เป็นไม้สักทั้งหลังครับที่สำคัญคือเป็นบ้านของคหบดีสมัยก่อน มีเสาซึ่งเป็นหลักร้อยต้นขึ้นไปและแน่นอนครับถ้าเป็นหลักร้อยต้นขึ้นไปบ้านต้องใหญ่มากเลยทีเดียว ที่นี่สวยงามและเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยนะครับแต่ว่าช่วงแรกของรายการเหมือนเดิมเช่นเคยเราไปดูเรื่องราวของอาชีพกันก่อนคุณเอฟรอพร้อมอยู่แล้วกับทีเด็ดอาชีพครับ
ตายแล้วจะเอาไหนดีเนี่ยอ้าวคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกับไอเดียอาชีพดีๆครับซึ่งถือได้ว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถนำความรู้ต่างๆนะครับไปปรับใช้ในการดำเนินอาชีพของคุณผู้ชมครับและวันนี้โจทย์ทีเด็ดอาชีพของผมนะครับมีอยู่ว่าผมเนี่ยต้องการหาของแต่งบ้านครับซึ่งของแต่งบ้านของผมในวันนี้ก็คือนี่ครับท็อปฮิตที่สุดเลยโคมไฟนะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมลองดูโคมไฟพวกนี้ครับเป็นไงฮะสวยงามมากกระจกสีๆนะฮะแล้วก็นำมาต่อกันจนเป็นลวดลายต่างๆพวกนี้คืองาน handmade นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าโคมไฟแบบนี้นะฮะมีที่มายังไงกับเจ้าของทีเด็ดอาชีพในวันนี้ตามผมมาเลยครับ พี่สมพรครับสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับผม
โอ้โหพี่โคมไฟที่ร้านสวยมากเลย
ครับผม
นี่ผมเลือกไม่ถูกเลยนะพี่สวยทุกอันเลย
มีลวดลายให้เยอะมากเลยครับผม
ครับผมนี่อันนี้คือไม่ซ้ำแบบกันเลยนะที่วางอยู่ตอนนี้
ไม่ซ้ำแบบกันเลยถูกต้องครับผม
ขอชื่อก่อนพี่โคมไฟนี้ชื่ออะไรฮะ
ทิฟฟานี่ครับผม
ทิฟฟานี่
ครับผม
ครับผมทำไม
กำเนิดเกิดมานี่ตั้งแต่ปี
อ่า
พันแปดร้อยห้าสิบเก้า แล้วฮะครับผม
ฮะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้าโอ้โห
ห้าสิบเก้า ศตวรรษที่ สิบแปดเรียกอย่างนี้เลยฮะ
มันมันกำเนิดมาได้ไงพี่ที่มา
คือมันมีคนหนึ่งที่ว่าชื่อหลุยส์คอมฟอร์ตทิฟฟานี่เขาเป็นคนเริ่มต้นนะฮะ
ครับผม ครับ
ในการออกแบบกระจกสีนี่เป็นคนแรกของของโลกเลย
ที่ที่เห็นเป็นสีอย่างเงี้ยนะฮะ
แบบนี้เลยฮะถูกต้องนะครับผม
อ๋อครับแล้วเป็นไงมาไงทำไมพี่สมพรถึงได้นำมานำเข้ามาจำหน่ายได้ฮะ
คือเราอยู่ในวงการเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราเห็นช่องว่างของธุรกิจนะฮะพวกโคมไฟแล้วเราไปที่ต่างประเทศเนี่ยเราเห็น
ครับผม อ๋อ อืม
สวยงามมากและในเมืองไทยยังขาดตรงนี้อยู่
ครับ ครับผม
เลยเป็นช่องว่างและหาโอกาสตรงนี้มาทำธุรกิจตรงนี้
ผลตอบรับเป็นไงบ้างพี่
โอ้โหดีเกินคาด
ครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นไงกลุ่มไหน
เพราะ เพราะว่ากลุ่มร้านอาหารตอนนี้คือนิยมเนี่ยนะกลับมาย้อนยุคเนี่ยแต่งสไตล์พวกนี้หมดเลยตอนนี้ครับ
ครับผม อืม ครับผมคือผมถามนิดนึงจุดเด่นของโคมไฟเนี่ยมันคืออะไรพี่
คือมองมองหนึ่งชิ้นนี่นะฮะ
ของของทิฟฟานี่เนี่ยฮะ ครับผม
กระจกเนี่ยประกอบด้วยเป็นพันชิ้น
อ๋อคือหมายถึงว่าชิ้นส่วนของกระจกที่นำมาต่อเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผมเป็นพันชิ้นเลยฮะ
เป็นพันชิ้นเลย โอ้โหโคมไฟตัวไหนที่ที่แบบ top ที่สุดในนี้เลยที่แบบว่านิยมที่สุด
คือผมจะแนะนำตัวแรกของโลกเลยนะฮะ
ฮะ ฮะ
pattern เนี่ยฮะ
เนี่ยเหรอฮะพี่
ใช่ครับผมดูนะลายแมงปอตัวนี้
ครับผม
เป็นตัวแรกของโลกที่กำเนิดขึ้นเลยหลุยส์คอมฟอร์ตทิฟฟานี่
อ๋อคือย้อนกลับไปเมื่อปีหนึ่งพันแปดร้อยใช่ไหมเขาออกแบบตัวนี้ออกมา
ประมาณนี้ ถูกต้องฮะ
แล้วชิ้นงานปัจจุบันนะพี่ที่ที่ถือว่าที่ถือว่าเพิ่งทำมาใหม่ในปัจจุบันเนี้ยที่ฮิตที่สุด
ต่อยอดมาเลยจะมีเรื่องราวของสัตว์ต่างๆอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกลายหางนกยูง
อ๋อ นี่แหละฮะครับผมอ๋อ
เนี่ยฮะครับผมเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ให้มาเป็นร่วมสมัยมากขึ้นอ่าตัวนี้จะเป็นนกฮะนกกระตั้ว
ครับ ครับผม ครับผม
เนี่ยฮะก็คือเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับว่าเรามีความสวยงามอยู่บนโต๊ะหรือบนห้องนอน
อ่า ครับผม
มีสัตว์สักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเปิดไฟสวยงามครับผมฮะ
ครับหรือว่าใครชอบปลาก็เป็นปลาครับผม
ปลาก็มีชิ้นหนึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อแล้วงานแต่ละชิ้นเขาจะซ้ำกันไหม
แทบจะไม่ซ้ำนะฮะแต่ว่าออเดอร์ถ้าเกิดเราขายไปแล้วสามารถจะออเดอร์ได้แต่ใช้เวลาผลิตประมาณสี่สิบห้าวัน
ครับผมอ๋อก็คือต้องรอใช่ไหมฮะ
ต้องรอฮะ
วิธีการในการมองดูว่าสินค้าตัวไหนที่เหมาะกับคนไทยพี่ดูยังไงพี่ไอเดียตรงนี้
คือสีสันนี่อันดับแรกเลยนะฮะแล้วก็ความเป็น
ครับผมอ๋อเน้นสี
unique ด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยว่าจะไม่เหมือนใคร
ครับผม ครับ อ๋อคือหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับผม
และเป็นไงพี่คือตอนนี้ระหว่างทำธุรกิจเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรไหมพี่มีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงฮะ
คือคนไทยตอนนี้รุ่นใหม่นะฮะ
ครับ
คือมีความเข้าใจแล้วว่าจะแต่งบ้านสไตล์ไหน
อ่าฮะ
การที่จะเข้าไปถึงเนี่ยอาจจะเจอปัญหาบ้างแต่เมื่อเขาเริ่มต้นไปแล้วนี่นะฮะ
ครับผม อ๋อ
ง่ายมากแล้วตอนนี้เพราะว่าเมื่อเขาใช้หนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยเขาจะต่อยอดเลยในบ้าน
ครับ เหมือนกับว่าตอนนี้ผู้บริโภคของคนไทยเนี่ยชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจนมากขึ้น
ในเรื่องของสไตล์อะไรต่างๆนะครับผมปิดท้ายครับพี่อยากให้พี่สมพรเนี่ยฝากข้อคิดหรือว่าไอเดียดีๆที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจให้กับคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องใช่ครับ ครับผมคือขั้นแรกเราต้องดูการตลาดก่อนนะฮะเขียนแผนการตลาดให้เก่งก่อน
ครับผม
ดูช่องว่างว่าเราเนี่ยถนัดอะไรนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือศึกษาให้ลึกเลยนะฮะ
อืม ครับผม
ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรบ้าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบตรงนั้นมาแล้วเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนครับผม
นี่เอาละครับวันนี้นะฮะขอขอบคุณพี่สมพรมากๆครับที่มาแนะนำนะครับเรื่องราวดีๆแล้วก็ไอเดียดีๆในการทำธุรกิจให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับทีเด็ดอาชีพในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะคุ้มค่ามากนอกจากจะได้มาดูโคมไฟสวยๆเป็นงาน handmade แบบนี้แล้วนะฮะวันนี้เรายังได้เติมเต็มข้อคิดดีๆไอเดียดีๆในการประกอบอาชีพครับเหมือนที่พี่สมพรพูดเอาไว้เราจะต้องมีแผนการตลาดอยู่ในหัวครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขียนออกมาทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะฮะหลังจากนั้นก็ลงมือทำครับสำหรับวันนี้นะฮะหมดเวลาของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับพี่สมพรผมชอบตัวนี้พี่
มาถึงช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับอย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมตอนต้นรายการครับว่าวันนี้เราจะพามาไกลถึงลำปาง และที่นี่มีเรื่องราวเด็ดหลากหลายเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับที่นี่ความเด็ดของเขาก็คือบ่งบอกถึงเรื่องของวัฒนธรรมครับโยงไปถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องของลักษณะบ้านเรือน และมันบ่งบอกถึงวิถีชีวิตคนในสมัยก่อน แล้วก็ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันได้ด้วยนะครับรายละเอียดคงต้องถามไกด์คนนี้น้องเผ่านั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่เราอยู่คือเรียกว่าบ้านเสานัก
ใช่แล้วครับ
มันคืออะไรครับ
ในทางภาษาเหนือคำว่านักเนี่ยแปลว่ามากครับผมเพราะฉะนั้นคำว่าบ้านเสานักก็เลยแปลว่าบ้านที่มีเสาเยอะนะครับครับผม
ครับ ครับ แล้วบ้านแล้วบ้านเสาเยอะนี่มัน มีคุณค่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีมันบอกอะไรบ้าง
ขออนุญาตโยงไปถึงประวัติของบ้านนะฮะเพราะว่าผู้ก่อตั้งบ้านผู้ที่สร้างบ้านหลังนี้เป็นคหบดีชาวพม่า
ครับผม อือหือ
คหบดีก็คือเป็นเศรษฐีในสมัยนั้นนะครับผมทีนี้ท่านก็ได้สร้างบ้านอยู่ที่นี่และในลักษณะของสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะเป็นเชิงลักษณะ
อือหือ
ทางภาคเหนือเขาจะยกตัวบ้านสูง
อือหือ
และเนื่องด้วยที่ว่าเป็นบ้านของเศรษฐีเป็นลักษณะของคฤหาสน์ในสมัยโบราณนะฮะก็
ครับ
ถ้าบ้านมีขนาดใหญ่ก็จึงต้องมีเสามากไว้รองรับน้ำหนักของบ้านครับผมครับด้วย
ก็คือยิ่งบ้านใหญ่ก็จะยิ่งบ่งบอกถึงฐานะและแน่นอนคือบ้านใหญ่ก็คือตัวเสาก็ต้องยิ่งเยอะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จริงๆเสานี้ก็คือเป็นไม้สักโบราณด้วย
ครับผมบ้านหลังนี้เป็นไม้สักทั้งหลังเลยครับผม
อือหือครับผมนะครับเข้ามาในโซนตรงนี้ณปัจจุบันเราเรียกว่าเป็นเป็นจุดท่องเที่ยวไหมหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นอะไรครับ
ฮะ ถือว่าเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป็นของเอกชนไม่ได้เป็นของทางรัฐบาลเป็นเหมือนกับว่าเป็นสมบัติที่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วก็ตกทอดมาถึงทายาทคนปัจจุบันให้ดูแลครับผม
อือหือ ครับผม ปัจจุบันเป็นรุ่นที่
รุ่นที่ห้าครับ
ในตัวบ้านแบ่งเป็นโซนไหนยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็ขอ พูดถึงสองโซนใหญ่ๆเป็นโซนเก่ากับโซนเอ่อส่วนที่ต่อเติมใหม่อะไรเงี้ยฮะ
อือหือ ครับผม
ครับผมส่วนเก่าก็จะมีมาอยู่แล้วและทีนี้ตอนส่วนต่อเติมใหม่ตอนหลังนี่เขาจะมาต่อเติมเอาไว้สำหรับเวลา สมัยก่อนเนี่ยพอคนคนในบ้านเยอะนะครับก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นคนที่เอาไว้แบบให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านเงี้ยครับ
อือหือ อือหือ
ก็เป็นเอ่อได้อยู่หลับนอนเป็นส่วนห้องครัวเป็นส่วนเงี้ยครับ
งั้นเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นต้องรบกวนน้องเผ่าครับไกด์กิตติมศักดิ์ของเราพาขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า
ได้ครับ
ป่ะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย เรือนไทยคือหลังคาจะสูงสูงแล้วก็จะมีความโปร่ง
ครับ
ลมก็จะเย็นสบาย
เพื่อที่จะรับลมเข้ามาด้วยนะฮะ
ครับแล้วในในในส่วนต่างๆนี่คือที่เราตั้งก็จะเป็นตู้
ครับ
เก็บเก็บของเนอะส่วนมากเป็นอะไรเป็น
ฮะ
เครื่องใช้เครื่องเขิน
ครับ อันนี้จะเป็น <coughs> อันนี้เราก็ตั้งใจเน้นโชว์ให้เห็นแต่ว่าจะจะแบบเน้นรูปแบบง่ายๆครับคือจะไม่ไม่ได้โชว์เน้นแบบพิพิธภัณฑ์เท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะ
อือหืออือหือ
ตั้งใจโชว์
ตรงนี้เรียกว่า
อันนี้ก็จะเป็นอย่างไว้ไว้นั่งบนหลังช้างครับพี่ ครับเพราะว่าในสมัยก่อนตัวบ้านอ่ะสูงมากขนาดว่ามีมีช้างเลี้ยงช้างได้ทั้งตัวที่ใต้ครับผม
อ๋อเหรอ หู
แล้วก็เลยว่า
แล้วช้างก็ต้องตัวใหญ่มากนะถึงจะแบบเป็นไอ้นี่
ฮะ ขึ้นอย่างนี้ได้เลยฮะ
โอ้โห ก็คือจริงๆแล้วมาที่นี่นอกจากจะได้มาเห็นวิถีชีวิตของชาวเหนือสมัยโบราณแล้วก็จะมีแบบข้าวของเครื่องใช้
ครับ
ใช่ไหมครับมีแบบเพราะที่ลำปางก็จะต้องเป็นพวกแบบเครื่องถ้วยชามอย่างนี้เนาะก็จะมีด้วย
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเห็นเขาเรียกวิถีชีวิตการกินของคนเหนือ
ครับ
อย่างชัดเลย
อือหือก็คือ
<laughs> เป็นแบบขันโตกฮะ
อ๋อทางด้านนู้นใช่ไหมอ่ะไป
ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ คนในสมัยก่อนนะคนเหนือจริงๆแล้วคือในสมัยที่สร้างบ้านน่ะประมาณปีสองพัน
อือหือ
สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ช่วงนั้นเป็นช่วงล่าอาณานิคมใช่ไหมพี่แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเราจะเริ่มเหมือนกับว่า
ครับ
เอ่อปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไทยไปให้เป็นตะวันตกมากยิ่งขึ้นจากแต่เดิมแล้วคนไทยเนี่ยเราจะนั่งติดพื้น
ครับ
แต่ก็แบบเราก็จะเริ่มมีโต๊ะยกโต๊ะขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าคนเหนือก็จะคงรูปแบบการรับประทานอาหารแบบขันโตกไว้
เออ อ่าฮะอ่าฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เนอะเวลาแบบเราจะมาไม่ว่าจะเป็นแบบเชียงใหม่เชียงรายคือพูดมาภาคเหนือทุกคนก็อยากจะมากินขันโตกแล้วก็แบบล้อมวงกันแล้วก็มีแบบมีผักมีน้ำพริกมีอะไรอย่างนี้
ก็ยังมีอยู่ ใช่ครับ ครับผม ฮะแล้วก็ในทุกวันนี้ที่บ้านเราก็รับจัดงานนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเหมือนกับว่าติดต่องานมา
อือหือ
อยากจะเอ่อรับประทานอาหารเป็นแบบข้าวแลงขันโตกเราก็จะมีให้เป็นไงฮะเป็น
ใช้คำว่าอะไรนะ
ข้าวแลงขันโตกครับ
มันคืออะไรอ่ะ
อ่าข้าวแลงก็คืออาหารเย็น
อือหือ
อ่าครับผมเป็นภาษาเป็นภาษาเหนือข้าวแลงแปลว่าข้าวเย็นไงฮะ
อ๋อ
ขันโตกก็คือแบบการรับประทานอาหารเย็นแบบขันโตกเงี้ยครับผม
อืมจะได้มาสัมผัสจริงๆวันนี้ได้เรียนรู้ภาษาเหนือหลายอย่างเลยทีเดียวไปทางไหนต่อครับ
อ่า ใช่ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวทะลุออกไปตรงโน้นเลยก็ได้ครับ
โอเคทำไมพื้นบ้านเป็นรูอะ
ที่ห้าครับ เป็นรูก็ในในสมัยในสมัยก่อนคือถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะค่อนข้างเขาเรียกว่าเอ่ออันตราย ดังนั้นเรายิ่งมีพื้นบ้านสูงเนี่ย เอ่อเรื่องขโมยก็เป็น
อือหือ
ก็ค่อนข้างจะชุกชุมในสมัยก่อนนะครับเราก็เลยมีรูเอาไว้ไว้ส่องไว้
อ๋อเหรอ
ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะแล้วข้างล่างเขาอาจจะจุดคบเพลิงจุดไฟไว้อะไรเงี้ยครับเพื่อที่แบบ
อ๋อ อ๋อมันจะได้มองเห็นแล้วว่ามันสว่างอะไรเงี้ยตลอดนะครับ
สว่างตลอดใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเราต้องไปพิสูจน์ด้านล่างครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนั่นคือเราต้องไปนับจำนวนเสาครับที่เรียกว่าบ้านเสานักน่ะที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่เสาด้วยกันไปครับ
ฮะ ครับผม
ลงมาด้านใต้ครับอันนี้จริงๆแล้วคือต้องมานั่งนับเนอะมีกี่เสาเนี่ยแต่ละแถวก็สอง สี่ หก แปดโอ้โหเยอะมากรวมรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่เสานะครับ
ร้อยสิบหกต้นครับ
โอ้โห
ครับ
เยอะมากสมกับการเป็นคหบดีแล้วก็ได้เห็นครับบริเวณด้านใต้นี่คือเอาไว้เตรียมทำกิจกรรม
ใช่ครับ
ที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเราตอนกลางวันเราจะเปิดให้ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม แต่ทีนี้ถ้าเป็นตอนเย็นเราก็จะมีแล้วแล้วแต่คนจะติดต่อมาฮะเราเป็นงานเป็นงานเช่นงานแต่งงานหรือว่า
ครับ ครับ อือหือ
งานอื่นๆทั่วไปที่จัดตอนเย็นแล้วก็ดังที่ที่ได้พูดไปเมื่อกี้ว่าเราก็จะมีข้าวอ่าอาหารขันที่เป็นแบบพื้นเมืองล้านนาเป็นขันโตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือพูดง่ายๆใช้เป็นสถานที่จัดงานจัดเลี้ยง
จัดงานด้วยใช่ครับ
อยากแต่งงานแบบเหนือ
ครับ
ก็มาที่นี่ได้
ฮะแล้วเราก็จะมีการแสดงหรือว่ามีดนตรีแบบพื้นเมืองให้ด้วยไงฮะ
ไว้ต้อนรับซึ่งจริงๆปกติแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ได้มีมีงานอะไรเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเราก็จะมีไกด์แบบพาชม
ไปต้อนรับครับ ครับ
เสียตังค์ปะ
ก็ปกติเราก็จะเสียถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะห้าสิบถ้าเป็นคนไทยก็จะอยู่ที่สามสิบบาทครับ
อืมครับผมนะครับอ่ะปิดท้ายครับผมนะครับในฐานะที่เป็นคนลำปางด้วยเชิญชวนดีกว่าครับทั่วประเทศนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเวลาแวะเวียนมาลำปางอย่าลืมมาที่บ้านเสานัก
ครับผมก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับว่าถ้าสมมติได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดลำปางนะครับก็เชิญเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมเป็นพิพิธภัณฑ์สถานบ้านโบราณแห่งนี้นะครับที่สะท้อนให้เห็นถึง คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์และก็ศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ขอบคุณมากครับผมนะครับนี่คือไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับพาเยี่ยมชมแล้วก็บอกเล่าถึงรายละเอียดของบ้านเสานักนะครับขอบคุณน้องเผ่าครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับ
นี่คือหนึ่งในที่เด็ดเมืองไทยนะครับพามาไกลจนถึงจังหวัดลำปางที่ภาคเหนือครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับไปที่กรุงเทพเรื่องราวเด็ดๆที่กรุงเทพก็รออยู่เหมือนกันกับทีเด็ดกทมครับ การรับประทานอาหารสักมื้อนะครับนอกจากตัวเมนูจะเป็นปัจจัยหลักในการเลือกร้านอาหารแล้วนะครับบรรยากาศรอบข้างก็เป็นส่วนสำคัญครับเพราะว่าจะทำให้อาหารมื้อนั้นเนี่ยนะครับมีรสชาติดีขึ้นไปกว่าเดิม ที่เกริ่นแบบนี้ครับเพราะว่าวันนี้ทีเด็ดกทมครับเอจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับร้านอาหารที่ไม่ธรรมดาครับตัวเมนูก็โดดเด่นและที่โดดเด่นมากไปกว่านั้นก็คือบรรยากาศรอบข้างครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเขาสามารถชมกรุงเทพมหานครได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาในคราวเดียวเลย อยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับของโรงแรมสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลแอนด์สปานั่นเองนะครับที่นี่คือ The Roof Restaurant ครับที่นี่นะครับเขามีธีมในการออกแบบที่เก๋ไก๋มากเลยทีเดียว แล้วก็เมนูเด็ดไม่แพ้วิว เดี๋ยวจะไปดูกันครับว่าเขาเด็ดอย่างไรครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปชิมเมนูจากที่นี่นะครับทำความรู้จักกับร้านนี้ซะหน่อยดีกว่า สวัสดีครับคุณแป้งครับ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธ
คุณแป้งก็จะเลยมาเป็นไกด์ในการบอกเล่านะครับไอเดียเก๋เนอะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
คือแบบเห็นบอกมีคอนเซปต์ด้วย
ใช่ค่ะคือการออกแบบตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ Industrial Hip คือเราจะเน้นปูนเปลือยสแตนเลสแล้วก็อย่างเช่นไม้หมอนรถไฟแล้วก็สีสันที่เราที่เราตกแต่งข้างบนนี้นะคะก็จะกลายจะเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้า
อือหือ ครับผมซึ่งจริงๆแล้วเป็นเหมือนธีมของโรงแรมทั้งโรงแรมเลยหรือเปล่าเพราะจริงๆเข้ามาที่นี่ดีไซน์เขาจะเก๋ไก๋อยู่แล้ว
เออใช่ค่ะใช่ค่ะคอนเซปต์ของโรงแรมเราก็คือเป็น Industrial Hip ค่ะ
อือหือครับผมนะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาด้วยนะครับแล้วก็ที่เด็ดมากกว่านั้นนั่นคืออาหารที่นี่
อือฮึ ใช่ค่ะอาหารที่นี่นะคะของเรา signature ของเราก็จะเป็น Hot Stone Grill ค่ะคุณเอิร์ธ Hot Stone Grill ของเรานะคะเราก็จะเอาหินลาวาค่ะจะเอามันไปอบด้วยความร้อนก่อนแล้วก็เราจะสามารถสั่งเนื้อสั่งสั่งเนื้อต่างๆสั่งพวกซีฟู้ดอะไรเงี้ยมาย่างบนหินลาวานี้นะคะเพราะแล้วก็ไอเดียนี้คือได้มาจากที่คือเชฟของเราคิดว่าด้วยความที่เออห้องอาหารของเราอยู่ชั้นดาดฟ้าแล้วก็ลมของเราแรงมาก
อือหือ อือหือ
เขาก็เลยคิดว่าจะมีวิธีไหนที่จะทำให้อาหารของเราอุ่นได้ถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
Hot Stone Grill ของเราค่ะ
พูดแบบนี้อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Hot Stone Grill มันเป็นหน้าตาแบบไหนยังไงอย่างไร เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะเราดีกว่าไปครับ แล้วก็เลยชวนสาวสวยครับมานั่งดินเนอร์พร้อมกันสองคนเลย <laughs> แล้วเราก็ต้องเริ่มเลยใช่ไหมครับ มาถึงปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ด้วยเมนูพิเศษ
ใช่ค่ะ อันนี้ที่เราวันนี้เรา signature ของทาง The Roof นะคะ เราก็จัดเป็นเอ่อ seafood mix ไว้ให้ค่ะ
มาแล้วนี่แหละครับหินนี้มีความพิเศษไงเอ่ย
เอออันนี้ก็จะเป็นหินลาวานะคะ ซึ่งจะมีความร้อนอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
อือหือ
ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเอาเนื้อสิ่งที่เราสั่งมาเนี่ยมาย่างร้อนๆบนนี้ได้เลย
เลือกเลยงั้นเราคุยไปด้วย
ทานไปด้วยก็ได้
ลุยไปด้วยไหมครับอ่างั้นเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะสาธิตให้ดูก่อน
สาธิตวิธีการย่างนะคะ
นะครับ <laughs> ก็คือแล้วแต่นะครับเราก็จี่เองนี่ครับ
ใช่ค่ะ คือความคิดตรงเนี้ยค่ะมาจากเชฟของเราที่เขาคิดว่าห้องอาหารของเราอยู่บนชั้น ยี่สิบห้า ซึ่งลมลมจะแรง
อือหือ
แล้วก็เขาก็เลยคิดว่าเออจะทำยังไงดีมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้อาหารของเราเนี่ยค่ะสุกแล้วก็มีเก็บเก็บความอุ่นได้เป็นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าถึง สี่สิบ นาที อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของหินลาวาเนี่ยค่ะ
อือหือ ครับผมนะครับแล้วจริงๆซึ่งจริงๆมาแล้วปุ๊บเราก็จะสามารถสั่งได้หลายแบบถูกปะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าแบบคนชอบเนื้อชอบซีฟู้ดชอบอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะเราก็จะมีหลายเซตให้เลือกสำหรับคนชอบทานเนื้อเราก็จะมี tenderloin มีแซลมอนมีเป็นเซตหอยนางรมหอยเชลล์ก็มีให้เลือกได้
อือฮึแต่ถ้าถามลักษณะของเมนูโดยรวมหรือว่าลักษณะ ใช้คำว่าอะไร
อะ
ประเภทของร้านอาหารของ
ค่ะ
The Roof Restaurant เราจำกัดความว่าเป็นร้านอาหารประเภทไหนสไตล์ไหน
เออก็จะเป็นก็จะเป็นสไตล์สไตล์บาร์บีคิวอะค่ะ
อือหือ
แล้วก็จะเป็นสไตล์ European mix
อืม
อืมใช่ค่ะ
อย่างนี้คือทุกคนมาก็จะต้องแบบย่างเองทำเองแบบนี้ตลอดนะครับ
อ๋อจริงๆไม่จำเป็นค่ะสำหรับสุภาพสตรีที่อาจจะบอกว่าอุ๊ยฉันอยากทานแต่ว่ากลัวแบบว่าผมเหม็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เราก็ไม่บังคับกันนะคะก็จะสามารถบอกให้ทางครัวของเราช่วยย่างขึ้นมาให้ก็ได้
เดี๋ยวหัวเหม็นเสื้อเหม็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ ย่างขึ้นมาให้หรือจะมาย่างตรงนี้อย่างนี้เลยก็ได้อย่างนี้ป่ะ
ก็ได้ค่ะเขาก็จะแบบถ้าสมมุติแบบว่าเออบอกช่วยพนักงานช่วยแบบย่างให้หน่อยเขาก็จะแบบอืมอำนวยความสะดวก
อ๋อ เผื่อว่าแบบคู่รักบางคู่ครับก็มาแล้วก็จะมัวแต่ย่างกันลืมจีบกันอะไรอย่างนี้
ลืมคุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ที่ผ่านมาโดยส่วนมากแขกเป็นไทยต่างชาติหรือเป็น
อืมส่วนใหญ่จะเป็นแขกต่างชาติอะค่ะเพราะว่าจริงๆแขกที่มาพักเอ่อโรงแรมเราอะค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นแขกยุโรปทั้งหมดเลย
ปกติแล้วลูกค้ามาที่นี่เขาบอกว่านอกจากเขาได้มานอนพักสบายๆมากินอาหารแล้วเนี่ยเขารู้สึก happy อะไรบ้างกับที่นี่
เออส่วนใหญ่นะคะคือคนที่เขาก็จะบอกว่าเออโรงแรมของเราคือมีดีไซน์ที่เก๋แล้วก็คือพนักงานของเราจะ
อือหือ
friendly อะค่ะคือโรงแรมของเราจะเป็น concept ที่ less formality คือแขกของเราจะเป็นแขกที่ leisure คือมาพักกันเป็นครอบครัวมาเป็นหรือก็หรือว่าจะมากันเป็นคู่ๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็คือจะก็จะมีความสบายๆผ่อนคลาย
ไม่ต้องแบบ formal ว่าที่อื่นเดินเข้าไปมันจะหรูหราดูแบบเป็นทางการเกินไป
ไม่ต้อง formal มากไม่ถึงใช่ไม่ ใช่ค่ะ
อือหือครับผมนะครับถ้างั้นรบกวนปิดท้ายฝากเชิญชวนดีกว่าครับผมเผื่อว่าแบบอยากแวะมาทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติอยากจะมาสัมผัสกับวิวสวยๆเมนูเด็ดๆที่นี่เชิญครับ
ก็สำหรับเอ่อท่านที่อยากจะเข้ามาเชิญชิมอาหารที่ The Roof กันนะคะก็เปิดบริการทุกวันตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะแล้วก็คนที่มาที่ The Roof ของเราเนี่ยนะคะก็จะได้รับเอ่อจะเห็นแลนด์มาร์คหลายแห่งของกรุงเทพนะคะ ซึ่งก็
เพราะว่ามาถึงปุ๊บเราคุยแต่เรื่องเมนูนะลืมเลยนะแต่ละจุดเด็ดๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วมานั่งที่ The Roof เนี่ยเราก็จะเห็นแลนด์มาร์คที่สำคัญหลายแห่งเลยเช่นสนามกีฬาจะเห็นชัดมากแล้วก็อย่างเช่นพระที่นั่ง
อือหือ เห็นจากมุมสูงซึ่งปกติไม่เคยเห็นแน่
ใช่ค่ะ แล้วก็พระที่นั่งอนันตสมาคมหรือว่าจะเป็นภูเขาทอง
ๆครับ
ค่ะสะพานพระรามแปดวัดอรุณใช่ค่ะ
วัดอรุณ สะพานพระรามแปด
อือฮึ
เรียกว่านี่นะครับคือหนึ่งในทีเด็ดกทมครับที่บอกว่าเด็ดจริงของแท้เพราะว่านอกจากเมนูเด็ดแล้ววิวทางสายตาก็ยิ่งเด็ดครับทำให้มื้อพิเศษของคุณเนี่ยนะครับเด็ดแน่นอนกับทีเด็ดกทมวันนี้ครับ นี่คือเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยที่เอามาฝากกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของมนต์เสน่ห์ของเมืองไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของที่พักอาศัยหรือว่าเป็นอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมที่มีมากว่าร้อยปีและก็รวมถึงเรื่องราวของความเด็ดในกรุงเทพหนึ่งสิ่งที่เราเห็นเลยนั่นคือประเทศไทยครับเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีและทุกอย่างมีมนต์เสน่ห์ที่น่ารักษายังไงต้องฝากกับคนไทยรุ่นใหม่ๆกันด้วยนะครับต้องรู้จักรักษาแล้วก็รักในวัฒนธรรมเราต้องรักษาให้มันสืบทอดต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานและก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆหมดเวลาแล้วครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Headquarter The Fifth ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะครับบ่ายโมงสามสิบห้าที่ช่องห้ากับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ